ด้วยในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอกัลยาณิวัฒนาอันประกอบด้วยกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายผู้ผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มอาสาสมัครและมวลชนกลุ่มผู้ประกอบการเอกชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของรัฐทุกหน่วยงาน ขอขอบคุณท่าน ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าและของดีอำเภอกัลยาณิวัฒนาครั้งที่ห้าและงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ อำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วยสามตำบล ยี่สิบสอง หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลสามแห่ง มีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ประกอบด้วยคนหลายหลากชาติพันธุ์ได้แก่เผ่าปกยอม้งและลีซูประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเมื่อว่างเว้นจากการทำการเกษตรตามปกติก็ได้ใช้เวลาว่างให้มาทำงานฝีมือหัตถกรรมต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นจึงทำให้สามารถอนุรักษ์งานฝีมือ งานศิลปะหัตถกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ไว้อย่างดี ตลอดจนสามารถประยุกต์และพัฒนาให้เป็นไป ไปเป็นอาชีพได้อีกทางหนึ่ง อำเภอกัลยาณิวัฒนาจึงมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อยู่เป็นอย่างโดดเด่นหลายอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนกัลยาณิวัฒนามาจากอดีตจนถึงปัจจุบันอาทิเช่น แหล่งศึกษาเรียนรู้ได้แก่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์สถานีพัฒนาเกษตรพื้นที่สูงบ้านเสาแดงศูนย์ศิลปาชีพบ้านวัดจันทร์
ของดีอำเภอกัลยาณิวัฒนาครั้งที่ห้า และวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้สวัสดีครับ
ครับขอเชิญท่านประธานและผู้เกียรติลั่นฆ้องชัยนะครับขอเรียนเชิญครับ ก็เป็นการลั่นฆ้องไทยเป็นสัญลักษณ์ว่างานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าจะเริ่มขึ้นณบัดนี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีเปิดนะครับวันนี้ขอเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านประธานครับท่านทองสุขพระบางนะครับ อ๋อครับขบวนนะครับเดี๋ยวท่านประธานจะเดินเยี่ยมชมขบวนนะครับเพื่อร่วมกับคณะกรรมการเพื่อจะให้คะแนนเพราะนั้นท่านใดที่ไปนั่งอยู่ระวังคะแนนจะเสียนะครับ ขอท่านยืนนะครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับท่านที่ปรึกษา